สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าในเรื่องของความประทับใจและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่น้องกันทำการผ่าตัดอะไรนะครับลูก
ไส้เลื่อน
ไส้เลื่อนอันแรกก่อนเลยว่า วันที่ 19 นะคะ ก็คือเป็นวันที่เราจะต้องไปแอดมิด ที่โรงพยาบาล แล้วก็ให้คุณหมอตรวจสภาพร่างกายว่าพร้อมไหมที่จะผ่าตัดวันที่ 20 ดังนั้นวันที่ 19 ช่วงประมาณสายๆ เราก็เก็บเสื้อผ้า ยัดใส่กระเป๋าพร้อมที่จะ ไปโรงพยาบาลนะคะ และตอนนั้นน่ะพอคุณแม่กำลังล็อกประตูบ้าน น้องกันก็พูดประโยคนึงมาว่าไม่คิดถึงเรื่องผ่าตัดในตอนเย็นแล้ว คิดถึงหนังที่กำลังจะไปดูดีกว่า มันสนุกกว่าเยอะ เฮ้ย แม่ได้ยินประโยคนี้แม่รู้สึกประทับใจ ตอนนั้นแม่อยากรู้ว่าที่น้องกันพูดประโยคนี้น้องกันคิดยังไงครับลูก
ถ้าว่าเราคิดเรื่องไปโรงพยาบาลก่อน มันจะเครียดในการดูหนัง
อ๋อมัน
นั่นแหละ
อ่าฮะ
เราต้องทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อนก็ไปทำสิ่งที่อยู่ที่หลัง
อ๋อ และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือต้องไป
ดูหนัง
ซึ่งมันสนุกไหมลูก
สนุก
และใครเป็นคนเลือกคะเรื่องนี้
หนู
หนูเป็นคนเลือกตั้งแต่ก่อนที่รู้ว่าจะผ่าตัดใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะหนูบอกคุณแม่ว่าขออะไรก่อนนะ
จะไปดูเรื่องโดราเอมอนเดอะมูฟวี่ตอนไดโนเสาร์ใหม่ของโดมิตะ
อ่าฮะ ก่อนที่จะไปโรงพยาบาล
ใช่
เพื่อเป็นการอะไรนะ
เพื่อเป็นการให้ความสนุกก่อนจะผ่าตัด
<laughs> เสร็จแล้วดังนั้น เอ๊ะ ไม่ชอบแนวคิดนี้ที่ว่า เฮ้ย เอาความสุขที่อยู่ตรงหน้าก่อน เรื่องผ่าตัดเรื่องทีหลัง เพราะถ้าเรามัวแต่เครียดกับเรื่องผ่าตัดอะ เราเองก็จะไม่สนุกกับการดูหนังใช่ไหมคะ แล้วหนังเรื่องนี้สนุกไหมลูก
สนุก
คุณแม่สังเกตเห็นว่าน้องกันน้ำตาไหลด้วยไหม
หนึ่ง
นิดนึงไหลตอนไหนคะ
ตอนที่ว่า ไอโดมิตะกลับบ้านอะแล้วก็ไดโนเสาร์อะตัวสีเขียวอะบินตามไป
อ่าฮะ
นั่นแหละ
นั่นแหละก็คือคิดถึงเวลามันจากลากันอย่างนั้นเหรอคะลูก
ใช่
โอเคนะคะ อันที่สองที่คุณแม่ประทับใจก็คือตอนนั้นขอเมาส์หน่อยว่า จะทำการเจาะเลือดเพื่อเอาตัวอย่างเลือดไปตรวจ พร้อมกับ จะเจาะเข็มไว้เพื่อจะใส่น้ำเกลือ คราวนี้ตอนพี่พยาบาลคนแรกจะมาเจาะน้องกันก็กรี๊ดสลั่นห้องเลยจนต้องมีคนที่สองมาช่วยเหลือใช่ไหมคะ คราวนี้ท้ายที่สุดพอเจาะเลือด ผ่านเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้องกันก็พูดออกมาว่า
เจ็บในจินตนาการนั่นแหละ เจ็บมากกว่าความเป็นจริง
โอ้แล้วดังนั้นเนี่ยในจินตนาการของน้องกันเนี่ยน้องกันคิดว่ามันจะเจ็บประมาณไหนยังไงคะลูก
ฉีดยาหลายเข็ม
เหมือนกับฉีดยาหลายเข็มมันต้องเจ็บมากใช่ไหมคะ
ใช่
มันจึงส่งผลให้น้องกันอะ กลัว กลัวแล้วก็คิดไปเองจินตนาการไปใหญ่โตเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ดราม่าหนักมาก แต่พอความเป็นจริงปรากฏว่าเจ็บนิดนึง
ใช่
แล้วก็น้องกันบอกว่าครูอะไรนะ
ครูตียังเจ็บกว่า
เหรอ ปกติน้องกันเดินครูตีบ่อยไหมลูก
ไม่
เหรอ
เพื่อนเพื่อนทั้งห้องที่ครูพูดอะไม่รู้เรื่องปุ๊บโดนตีทั้งห้องโดยที่หนูไม่ได้พูดอะไรเลย
จริงอะหนูเนี่ยนะไม่ได้พูดอะไร
จริง แต่ก็พูดนิดนึง
เดี๋ยวก็พูดนิดนึงโอเคคราวนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่หนูผ่าตัดคือก่อนที่หนูจะผ่าตัดอะคุณแม่เข้าไปอยู่ด้วยใช่ไหมคะก่อนที่จะดมยาแล้วคุณแม่ถามว่าหนูมีความรู้สึกยังไงหนูบอกว่าหนูมีความรู้สึกยังไงนะลูก
กลัว
หนูกลัวความรู้สึกกลัวมันอยู่ตรงไหนนะคุณแม่ถาม
บนหัว
บนหัวพอคุณแม่จับคุณแม่ปรากฏว่าคุณแม่ไม่พบความกลัวคุณแม่พบอะไรที่น้องบนหัวน้องกันแทนนะ
ความตื่นเต้น
ความตื่นเต้นใช่ไหมคะแล้วคราวนี้น้องกันก็หลังจากนั้นน้องกันก็หลับไปเลยไม่รู้สึกตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ตื่นมาอีกทีมาเจออะไรคะ
แม่
มาเจอแม่อยู่ใกล้น้องกันเหมือนเดิมและประโยคแรกที่น้องกันพูดกับคุณแม่คือ
ไม่เอาแล้วไม่อยากผ่าตัดแล้วกลับบ้านกันเถอะ
อ่าฮะซึ่งในความเป็นจริงนั้นน่ะน้องกันไม่รู้ว่า
ผ่าตัดเสร็จแล้ว
ผ่าตัดเสร็จแล้วเพราะว่าก่อนหลับกับตื่นมาก็ยังเจอคุณแม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วพอคุณแม่บอกว่าผ่าตัดเสร็จแล้วน้องกันรู้สึกยังไงบ้าง
ใจ
ตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นจริงเหรอใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งพอแม่บอกว่าผ่าตัดเสร็จแล้วน้องกันพูดว่ายังไงอีกเรื่องเตียงนอนอะเรื่องเตียงว่ะ
บอกว่าไม่เอาเตียงนั้นรัดแขนรัดขาไม่อยากนอน
อ่าฮะอยากกลับไปนอนเตียงเดิมใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วคราวนี้พอคุณแม่ให้น้องกันดูสภาพเตียงแล้วปรากฏว่า
เป็นเตียงเหมือนเป็นเตียงที่นอนเหมือนเดิม
เป็นเตียงปกติใช่ไหมคะไม่ใช่เป็นเตียงผ่าตัดที่รัดแขนรัดขาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ดังนั้นก็แปลว่าน้องกันความทรงจำหายไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ระหว่างที่คุณหมอผ่าตัดน้องกันไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับลูก
ใช่
ใช่ พอน้องกันรู้ว่าคุณแม่ขำอีกตอนหนึ่งตอนที่น้องกันรู้ว่าผ่าตัดเสร็จแล้วแล้วน้องกันก็บอกว่าโอ๊ยเจ็บแล้วแม่ถามว่าเจ็บตรงไหนน้องกันตอบว่า
รู้
ไม่รู้ <laughs> นั่นก็แปลว่าหนูไม่ได้เจ็บแต่หนูคิดไปเองใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วพอคุณแม่ถามว่าหนูรู้ไหมว่าโดนผ่าตรงไหน หนูก็ตอบว่า
ไม่รู้
ไม่รู้จนกว่าที่คุณหมอจะให้ดูว่าอ๋อผ่าตัดตรงนี้หนูถึงรู้สึกว่าเจ็บตรงนี้ใช่ไหมคะลูกอ๋อดังนั้นความเป็นจริงอ่ะการเจ็บอ่ะมันเจ็บในจินตนาการใช่ปะ
ใช่
มันคิดไปเองว่าโดนผ่าแล้วก็เจ็บใช่ไหมลูก
ใช่
จริงๆเรายังไม่รู้เลยว่าเราเจ็บตรงไหนใช่ไหมคะลูกมันเกิดจากความกลัวใช่ไหมคะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งพอน้องกันผ่าตัดเสร็จแล้วก็ฤทธิ์ของยาสลบหมดไปหลังจากที่นอนพักประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วคุณแม่ก็หลับอยู่ใกล้น้องกันแล้วน้องกันตื่นมาแล้วน้องกันก็บอกว่าแม่แม่มันผ่านไปแล้วแล้วน้องกันก็ยิ้มแฉ่งเลยน้องกันรู้สึกยังไงลูกตอนนั้น
ใจที่เรื่องมันผ่านไปจะได้ไม่ต้องมีไส้เลื่อนมาเกะกะโวยวายอะไรแบบนี้อยู่
อ่าฮะแล้วก่อนผ่าตัดงั้นแปลว่าน้องกันกังวลมากไหมลูก
ก็กังวลมาก
กังวลมากก่อนผ่าตัดใช่ไหมลูก
ใช่
กังวลเรื่องอะไรคะลูก
กังวลว่าจะเจ็บไหมหรือไม่เจ็บอะไรแบบนี้
อ๋อแล้วคิดทุกวันไหมก่อนผ่าตัดอะ
ไม่
ไม่เหรอคะแต่ก็ก่อนนอนคิดไหม
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง อ่ะโอเคแล้วก็คุณแม่สุดท้ายคุณแม่ขอชื่นชมน้องกันตอนที่ แม้ว่าน้องกันจะปวดแผลแต่พอคุณหมอบอกว่าต้องเดินไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่หายแล้วก็อาจจะมีอาการข้างเคียงอาจจะเจ็บตอนลุกขึ้นเล็กน้อยแต่พอเดินไปแล้วมันจะดีขึ้นปรากฏว่าน้องกันก็ฝืนใจใช่ไหมคะสามารถที่จะลุกออกจากเตียงแล้วก็ฝึกเดินได้ตรงนั้นตอนนั้นน้องกันคิดอะไรอยู่ลูก
ถ้าเดินไม่ได้ก็ไม่ต้องออกจากโรงพยาบาล
อ๋อถ้าเดินไม่ได้ไม่
แล้วก็แม่ก็จะกลับขึ้นกรุงเทพ
อ๋อก็เลยต้องแข็งใจใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่แล้วตอนที่เดินเจ็บไหมลูก
นิดนึง
เจ็บนิดนึงมันเจ็บมากที่สุดตอนไหนคะลูก
ตอนที่จะขึ้นเตียงนั่นแหละ
อ๋อ นะคะตอนที่จะขึ้นเตียงลงเตียงใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าน้องกันเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเลย เก่งมากเลยรู้ตัวไหมคะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้โอ้โหน้องกันเตรียมใจอยู่นานไหมลูกกว่าแบบเฮ้ยผ่าก็ผ่าวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
น้องกันอยากจะบอกเพื่อนๆคนที่เป็นไส้เลื่อนนะคะให้สังเกตตัวเองยังไงคะหนึ่ง
สมมติว่าลูกไข่เรามี2ลูก
อ่าฮะ
นั่นแหละแต่ถ้าเพิ่มมาอีกลูกนึงแปลว่านั่นไม่ใช่ลูกไข่และเป็นไส้เลื่อน
อ่าฮะ อ่าฮะลูกไข่หรือว่าเขาเรียกว่าถุงอะไรนะลูก
ถุงอัณฑะ
ถุงอัณฑะในตรงนั้นใช่ไหมคะให้เพื่อนสังเกตว่ามันจะมีเท่ากันใช่ไหมคะโอเค แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยน้องกันสามารถเดินได้เลยภายในกี่วันคะลูก
พอจะเสร็จไป3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแหละก็เดินได้เลย
เดินได้เลยซึ่งช่วงแรกๆอาจจะเดินเป็นอะไรนะคะลูก
จะเดินแบบซอมบี้ก่อน
ซอมบี้ก่อนแล้วคราวนี้เนี่ยใช้เวลากี่วันนะคะหลังผ่าตัดที่หนูเดินได้ปกติเนี่ย
แค่ วันหนึ่งอะได้
วันหนึ่งก็เริ่มเดินได้แล้วเมื่อออกจากโรงพยาบาลแล้วน้องกันก็มุ่งหน้าไป
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชเพื่อไปซื้อ
วิดีโอเกม
วิดีโอเกมนะจากตอนผ่าตัดก็มีกำลังใจจากญาติๆใช่ไหมคะก็ให้เป็นของขวัญน้องกันก็เลยมีเงินอยู่ในตัวไม่ได้มันเกิดอาการร้อนใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยไปช้อปปิ้งวิดีโอเกมมา1ชุด นี่เรียบร้อยน้องกันอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเป็นไส้เลื่อนเมื่อกี้ข้อสังเกตน้องกันบอกแล้วข้อที่2เรื่องเจ็บมันก็เจ็บไม่มากเนาะ เราคิดไปเองมากกว่าแล้วก็น้องกันแนะนำและหลังจากผ่าตัดเป็นไงบ้างลูก
ถุงอัณฑะน่าจะยังใหญ่อยู่เหมือนเดิม
อือหือ
แต่ว่าไส้ออกไปแล้วเพราะว่าตอนที่เราเข้าไปปุ๊บมันเข้าแบบกระทันหันไง
อ่าฮะ
เดี๋ยวมันก็ยังใหญ่อยู่
อ่าฮะ
ทีเนี้ยเรื่อยๆทีเนี้ยแล้วก็รอไป สัก 2-3 วันหรือไม่ก็เป็นเดือนนั่นแหละ
อ่าฮะ
มันก็จะเริ่มยุบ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 เข้าไปเป็นปกติเหมือนเดิม
อ๋อเป็นปกติเหมือนเดิมโอเคคุณหมอหลังจากผ่าตัด1 เดือนคุณหมอห้ามกิจกรรมอะไรบ้างครับลูก1
วิ่ง
วิ่ง2
กระโดด
กระโดด3
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน4
ห้ามเล่นกีฬาอะไรสักอย่างเลย
อ๋อห้ามเล่นกีฬาห้ามว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วคุณหมอนัดไปดูแผลอีกครั้งหนึ่งหลังจากออกโรงพยาบาลอีกกี่วันคะลูก
14 วัน
14 วันแล้วก็แผลผ่าตัดเนี่ยที่คุณหมอ ติดสติกเกอร์กันน้ำไว้เนี่ยห้ามหลุดก่อนกี่วันนะลูก
7 วัน
7 วันใช่ไหมคะถ้าหลุดก่อน7 วันหรือว่า มันมีปัญหาน้ำซึมเนี่ยต้องไปพบกับคุณหมอเพื่อคุณหมอดูแผลทำแผลใหม่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคแล้วตอนนี้เป็นไงรู้สึก ผ่าตัดเสร็จแล้ว ร่างกายหายเป็นปกติหรือยังผ่านมา2 วันละ
เดินได้แล้วแต่ยังวิ่งไม่ได้เลยแบบนี้
อ่าฮะแล้วความรู้สึกอะลูก ความรู้สึกกังวลความรู้สึกกลัวหายไปหรือยังครับลูก
หายไปแล้ว
หายไปแล้วเย่เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วคราวนี้ก็เหลือเดี๋ยวอีกไม่ถึง10 วันจะเปิดเทอมเป็นกังวลอะไรไหมลูก
เวลาวิชาสุขศึกษาครูต้องกระโดดตบหรือว่าวิ่งอะไรแบบเนี้ยเลยต้องไปขอครูนี่แหละอะไรแบบนี้
อือฮึ แล้วการเล่นกับเพื่อนหนูต้องระมัดระวังขึ้นไหมลูก
ต้อง
ต้องแล้วก็ต้องบอกเพื่อนใช่ไหมคะ
ว่ายังวิ่งไม่ได้อยู่
แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องไปบอกคุณครูด้วยว่าน้องการเพิ่งผ่านการผ่าตัดมา โอเคค่ะงั้นคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย